สวัสดีค่ะ แวะมาส่งกำลังใจ หวังว่าทุกคนคงอยู่ดีมีสุขกันนะคะ วันนี้มีข้อคิดมาฝาก แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ใครสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อะไรวางได้ก็วาง ชีวิตจะได้มีความสุข เยอะไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ใช่ดี หาความพอดีให้ได้ อย่าเติมเต็มชีวิตด้วยความเครียดที่ไม่จำเป็น ฝึกปล่อยวางตามหาความสุขดีกว่า ตามหาความสุขมันต้องฝึกที่จิตใจก่อน ถ้าใจเราไม่นิ่ง ยิ่งร้อนรน ยิ่งทุกข์ อยู่กับความจริงให้ได้ ตั้งจิตให้ดี อย่าปล่อยจิตล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้ จำให้ขึ้นใจ ชีวิตมันสั้นนัก สุขเท่าที่มี ดีเท่าที่ที่ได้ บางครั้งอาจจะคิดว่าต้องเป็นที่หนึ่ง หรือที่สุดเท่านั้น ฉันถึงจะมีความสุขได้ ความจริงแล้วไม่จำเป็นเลย มีความสุขได้ในแบบที่เราเป็น ให้ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ทำให้มันดีที่สุด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ากับเวลาที่มีอยู่ พรุ่งนี้อาจไม่มีสำหรับเราก็ได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้น ถ้าเราไม่เรียนรู้คำว่าพอดี เราจะไม่มีวันพอ ชีวิตนี้มีค่านัก เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล ปล่อยวางเสียมั่งก็ดี สร้างพลังคิดบวก กาลเวลาผ่านไป ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ หาความเจริญให้กับตัวเอง ทุกคนท้อได้ แต่อย่าหยุดก็พอ จดจำไว้ว่า ทำดีมีสุข คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ความสุขใจอยู่ที่ใจไร้ความทุกข์ ความสุขเราสร้างได้ไม่จำเป็นต้องซื้อหา จะมีจะจนทุกคนก็หวังมีสุข สุขที่ว่าที่ใครๆก็วิ่งหาจากภายนอก สุขได้ง่ายๆมันอยู่ที่ใจ ทำยากใช่ว่าจะทำไม่ได้ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คือหนทางที่ดีที่ไม่มีทุกข์ ไม่ต้องรอให้มีพร้อม หรือมีพอ จงพอใจกับทุกอย่างที่มีอยู่ และสุขใจไปกับมัน มีมากมีน้อยไม่สำคัญ มีความสุขกับสิ่งที่มีนั้นสำคัญที่สุด พอใจในสิ่งที่ตนมี ดีกว่าไขว่คว้าสิ่งที่เกินตัว แล้วเอาความสุขที่มีไปทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นทั้งชีวิต หากเราพอใจในสิ่งที่เรามี อะไรที่ว่าเล็ก ก็จะยิ่งใหญ่ในใจเราเสมอ ความสุขไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจน แต่อยู่ที่พอหรือยัง การเป็นคนดีมันยาก แต่เราทำได้ การเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องให้ใครทุกอย่าง เป็นคนดีก็ต้องรู้จักปฏิเสธได้ อย่าดีเกินไปจนเสียเปรียบ อย่าเสียสละเกินเหตุ ให้เท่าที่อยากให้แค่นั้นพอ รักตัวเองให้มากๆ ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เข้ามาให้เรา ชดใช้เวรกรรม พอหมดเวรกรรมต่อกันแล้ว ก็ต้องแยกย้ายจากกันไป ไม่มีอะไรเป็นของเราตลอดไป เราเกิดมาตัวเปล่า ตายไปได้เสื้อผ้าชุดเดียว ฝึกให้ตัวเองเป็นคนนิ่งๆ หรือไม่ก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าไปพูดมาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด หรือถ้ามันไม่ดี เป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูด เพราะการพูดหรือวิจารณ์ในทางเสียหายนั้น มีแต่ทำให้จิตใจตนเองต่ำลง และขุ่นมัว จิตเป็นสิ่งสำคัญมากในตัวเรา ที่ควรได้รับการเหลียวแล ด้วยวิธีเก็บรักษาให้ดี ควรสนใจรับผิดชอบต่อจิต อันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตน วิธีที่ควรทำกับจิตโดยเฉพาะก็คือการภาวนา ฝึกหัดภาวนาในโอกาสอันควร ชีวิตคนเราอยู่สองอย่าง ถ้าไม่สุขก็ทุกข์ จะคิดมากไปทำไม แค่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่อิจฉาใคร พอใจในสิ่งที่ตนมี รู้จักให้อภัย รู้จักแบ่งปันมั่ง ชีวิตก็เป็นสุขแล้ว เรื่องบางเรื่องไม่ได้เกิดมาให้เราแก้ไข แต่เกิดมาเพื่อให้เรายอมรับ เรียนรู้ อภัย ปล่อยวาง สำคัญจงอโหสิกรรม ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด ความล้มเหลวไม่อันตรายถึงตาย เมื่อคุณสำเร็จแล้ว อย่าคิดว่ามันพอแค่นี้ เพราะคุณยังสามารถสำเร็จได้ ได้มากกว่าเดิมเท่าที่คุณต้องการ แม้ว่าแต่คุณจะล้มเหลว อย่าคิดว่ามันจบแค่นี้ คุณสามารถลุกขึ้นมาได้ทุกเวลา ถ้าใจคุณยังไม่ถอย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นแค่ข้อความ มันอาจมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ทุกอย่างมันต้องฝึกฝนถึงจะทำได้ ชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ สุดท้ายขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดดี ย่อมพูดดี สวัสดีค่ะ